สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในเช้าวันหยุดแบบนี้กับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบ ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าวันนี้นับไปข้างหน้านะครับอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเราก็จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐนั่นเองคำถามถามตัวผมถามตัวท่านและพี่น้องมุสลิมทุกคนนะครับว่าเราได้เตรียมตัวสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ท่านผู้ชมครับในเรื่องราวของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการเรียนอัลฮะดีษหรืออัลกุรอานก็มีความจำเป็นสำหรับทุกคน วันนี้ในช่วงต้นรายการของเราเราจะนำเสนอในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
ที่บางปูของเราเนี่ยเราก็มีกิจกรรม ท่องเที่ยวในเรื่องของดูป่าชายเลนงานของ ครั้งนี้นะครับที่เราได้จัดเนี่ยบางปู Amazing Market นะครับเราจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับแล้วก็จะกระตุ้น เศรษฐกิจภายในชุมชนของเรานะครับให้พ่อค้าแม่ค้าคนในชุมชนเขามีรายได้เสริมในเรื่องของการเปิดบูธร้าน ครับผม นายซอลาฮุดินเวเลครับก็เป็นหนึ่งในทีมงานของบางปู Amazing Tour นะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการของการจัดงานนี้ด้วย วัตถุประสงค์ในการจัดงานของ Amazing Market นะครับก็เป็นวัตถุประสงค์ในเรื่องของเราจะกระตุ้น เศรษฐกิจภายในชุมชนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของให้พ่อค้าแม่ค้าคนในชุมชนของเราเนี่ยเขามีรายได้เสริมในเรื่องของการเปิดบูธร้าน เพื่อให้ขยาย การขายของเขาเนี่ยเพื่อให้ คนที่มาเที่ยวในงานเนี่ยสามารถที่จะแบ่งรายได้กัน ทีมงานของ ครั้งนี้นะครับที่เราได้จัดเนี่ยบางปู Amazing Market นะครับ เราใช้ในทีมงานของณบางปูนะครับซึ่งเป็นเหมือนกับตลาดบางปูนะครับแล้วก็ทีมงานของเราในในครั้งนี้นะครับเรานำเสนอในเรื่องของเรื่องของผ้าผ้ากระสอบนะครับซึ่งที่บางปูของเราเนี่ยในสมัยอดีตเขาเขาบอกว่าที่บางปูเนี่ยเป็นแหล่งการค้าขายเรื่องผ้ามือสองนะครับผ้ากระสอบตรงนี้นะครับเพื่อให้ คนได้รู้จักว่าที่มาที่ไปของคนบางปูเนี่ยเขา วิธีเขานำเข้าผ้ากระสอบจากยุคแรกๆนะครับจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยที่บูมแพร่ขยายและก็ให้ทำให้คนรู้จักในเรื่องของของผ้ากระสอบเนี่ย วัตถุประสงค์ของเขาแล้วก็ที่มาที่ไปของเขาเป็นยังไงนะครับเพื่อให้คนได้รู้จักที่บางปูมากขึ้น เราจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับแล้วก็เราจัด มาเราจะเป็นจำนวนสามวันนะครับ วันที่สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็สิบแปดนะครับแล้วก็ ความตั้งใจของเรานะครับอยากให้ชุมชนของเราเนี่ย เป็นชุมชนที่สามารถที่จะมีงานอะไรต่างๆนะครับความตั้งใจของเราที่จะจัดนะปีหนึ่งนะครับเราจะอยากจะให้จัดเนี่ยมาประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อปีนะครับสำหรับงานแบบนี้ ผลสำเร็จของการจัดงานของเราเนี่ย อันหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะแพร่ เขาเรียกแพร่ เผยแพร่ ชุมชนของเราในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยที่บางปูของเราเนี่ยเราก็มีมีกิจกรรม ท่องเที่ยวในเรื่องของดูป่าชายเลนนะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะให้ผู้คนนะครับที่เข้ามาในงานของเราเนี่ยซึมซับวิถีของชุมชนบางปูของเราด้วยนะครับว่าชุมชนบางปูเนี่ยมีมีลักษณะยังไงนะครับมีผู้คนในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็สองในเรื่องของอาหารการกินนะครับซึ่งเราสามารถที่จะให้คนอื่นได้ลิ้มลองลิ้มลองนะครับในเรื่องของอาหารของตำบลบางปูของเราเองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมอาเกาะขนมมะดูกาตงขนมอะไรต่างๆที่ชาวบางปูเป็นเป็นอาหารพื้นถิ่นของคนบางปูของเราด้วย ก็เชิญชวนนะครับก็พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ดูในวิดีโอนี้นะครับเรา สามารถที่จะมาเยี่ยมชมที่บางปูของเรานะครับเรามีอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเรื่องของขึ้นเรือชมป่าชายเลนนะครับแล้วก็มีงานลักษณะแบบนี้ที่ที่เราได้ได้จัดมานะครับได้จัดมาแล้วก็เชิญชวนให้พี่น้องนะครับเข้ามาบางปูนะครับเพื่อ เราได้ซึมซับกับคนบางปูนะครับมาทำความรู้จักกับคนบางปูแล้วก็มาดูวิถีของชาวบางปูด้วยนะครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับติดตามว่าล่องเรือบางปูปัตตานีนะครับเราก็จะมีการอัปเดตตลอดในเรื่องของเรือท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สำหรับของงานต่างๆที่เราได้จัดมานะครับแล้วก็ ในเพจที่นี่บางปูก็ได้นะครับแล้วก็ศูนย์พัฒนาศักยภาพเยาวชน มัสยิดบางปูนะครับสามเพจนี้ที่หลักๆที่เราได้ได้ใช้ในการเผยแพร่
ครับช่วงนี้เป็นช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งออกอากาศให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยฟตอนีครับที่จะร่วมพูดคุยกับเราท่านดอกเตอร์อิสมาอิลลุตฟี จะปะกียาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์มาชาอัลลอฮ์
อาจารย์ครับประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมความเชื่อนะครับแต่ในขณะที่รัฐธรรมนูญของประเทศไทยเนี่ยก็เปิดโอกาสนะฮะให้เรานั้นได้มีโอกาสนับถือศาสนาและความเชื่อที่ตนเองนับถือนะครับอิสลามได้บอกว่าอย่างไรครับเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายครับอาจารย์ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลซีวัฟฟักนาลิฮาซัลอามัลศอลิฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีด อัลฮัมดุลิลลาห์ เรา เกิดมาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์
ครับผม
เป็นพี่น้องของชาวร่วมโลก
ครับผม ฮะ
นะฮะ พี่น้องกับพี่น้องมุสลิมเองอีกระดับหนึ่ง
ครับ อืม
ร่วมโลกอีกระดับหนึ่ง
ครับผม ฮะ
ครับ ทั้งสองนี้ก็มีสิทธิของแต่ละ
อืม
นะรุ่น
ครับฮะๆ
รุ่นพี่น้องรุ่นนี้รุ่นพี่น้องรุ่นนี้
ครับอืม
เราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับผม
นะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรับ ข้อดีหน้าที่ของ
อืม
พี่น้องรวมโลก
ครับ
นะฮะ
อืม
มีอายะต้นหนึ่ง
ครับผม
ที่ชัดมากนะที่อัลลอฮ์กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม
คืออะไรครับอา ครับ
ยาอัยยูฮันนาสอินนาคอลักนากุมมินซักรินวะอุนซา
อืม อืม
วะญะอัลนากุมชุอูบันวะกะบาอิลลิตะอารฟู
อืม
อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุมอินนัลลอฮะอะลีมุนคบีร
อืม อัลลอฮ์ว่ายังไงครับ
ในซูเราะตุอัลฮุจุรอตนะครับ
ครับ
อัลลอฮ์ว่าโอ้มนุษย์ โอ้บ่าวของฉันซึ่งเป็นมนุษย์
มนุษย์ทั้งหลาย
นะมนุษย์ทุกคนทุกศาสนา
ทุกคน เออ ทุกศาสนาครับ
เพราะคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ของ
อืม
ผู้ที่มีชีวิต
อ๋อ
คัมภีร์ของทุกชีวิต
ครับผม ทุกชีวิตเออๆอ๋อครับผม
ไม่ใช่คัมภีร์ของมุสลิมใครว่ากุรอานเป็นคัมภีร์ของมุสลิมแสดงว่าเขาไม่เข้าใจคัมภีร์
อืมๆไม่เข้าใจอืม ครับเป็นคัมภีร์ของทุกคน
อัลลอฮ์ก็ เรียกร้องยาอายุฮันนาสโอ้บรรดามนุษย์
ที่ศึกษา อืม อืม
ไม่ได้สังกัดศาสนา
ครับผมครับเออครับ
ไม่ได้สังกัดศาสนา อินนาคอลักนากุมฉันนี่ได้สร้างพวกเจ้านี้
ๆอืม
มินซักรินวะอุนซา จากสุภาพบุรุษจากสุภาพสตรี
อืม ครับ
ชุดหนึ่งอาดัมอะลัยฮิสสลามกับฮาวะทุกศาสนาก็ยอมรับ
อา ครับ ยอมรับครับ
ครับ และก็จากนั้นก็ลงมาจนทั้งวันวันถึงวันถึงที่เรานะ
ๆ ครับ มาถึงอาครับ
ได้จะลงไปถึงลูกหลานของเราอีกต่อไป
ลูกหลานอืม
นะ หลังจากนั้นก็อัลลอฮ์บอกว่าญะอัลนากุมชุอูบัน
ครับ
ฉันก็ทำในเมื่อโลกกว้างพอสมควร
กว้างอือ
มันก็คนนี้ก็ชาติพันธุ์นี้อันนี้ชาติพันธุ์นี้กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ประเทศนู้นประเทศนี้ศาสนานู้นศาสนานี้มันความหลากหลาย
อืม ครับก็ แตกต่างออกไปครับ ครับ
หลากหลายนี่คือน่าคือ nature ของโลกนี้
อืม
จะหนีจาก
ไม่พ้น
ความหลากหลายไม่ได
ไม่พ้นอืม
้ นะนี่คือโลกของอัลลอฮ์อัลลอฮ์สร้างโลกนี้
ครับ
nature ของมันอย่างนี้
อืม
เพื่ออะไรครับ
อา
ลีตะอารฟูเพื่อรู้จักซึ่งกันและกัน
เออเพื่ออะไร อื เพื่อให้มีการประสานกันเชื่อมโยงกันอืม
ประสานงานเชื่อมโยงกัน
ครับผม
ฉันรู้จักท่านท่านรู้จักฉัน
อะฮะ อา
ฉันรู้ nature ของฉัน
อืม
อ่าฉันรู้ nature ของคุณ
อืม จะได้อยู่ร่วมกันได้
นะศาสนาของคุณวิถีชีวิตของคุณแบบนี้
อื ม
ภาษาคุณแบบนี้
อา
ผมต้องเข้าใจ
อา ครับ ตรงนี้
คุณก็เข้าใจผม
อันนี้อัลลอฮ์บอกไว้นะครับ
อัลลอฮ์บอกลิตาอารอฟูตาอารอฟูมันลึกมากและกว้างขวางคำว่าตาอารอฟู
พระเจ้าบอกไว้อืม ๆ ครับ อืม ครับ
คำว่ารู้จักตรงนี้มันรู้จักทุกส่วน
อ๋อครับผม
ของแต่ละคนน่ะ
คนอืม
ของแต่ละกลุ่ม
อืม
ต้องรู้จักต้องรู้จักและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
โอ้ ตรงนี้สำคัญ
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ
นะฮะอินอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุมคนที่ประเสริฐยิ่งสำหรับอัลลอฮ์คือคนที่เกรงต่ออัลลอฮ์
อืม อืม
อัลลอฮ์นำไปสู่พระองค์เท่านั้น
ครับผม
ไม่ได้คนที่เหนือ
ครับ
หรือตระกูลดีกว่าหรืออะไร
อืม อาไม่ใช่
หรือมีเงินมากกว่า
อัลลอฮ์ไม่ได้พูดอย่างนั้น
หรือมีฐานะ
อืม รวยกว่า
รวยกว่าฐานะในการบริหารงาน
อา อา ๆๆ
ไม่ไม่
ไม่ใช่
อินดัลลอฮ์มันมันเข้าไปสู่อัลลอฮ์หมดเลยเพราะ
อืม ครับ
ทุกคนเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ทุกคนเป็นบ่าวของอัลลอฮ์
อืม ครับผม
อัลลอฮ์สร้างพวกเขา
ครับ
ชีวิตที่ทุกคนมีนี้คือของอัลลอฮ์
ครับ อืม
อัลลอฮ์ให้ใช้ชีวิต
ครับ
เมื่อไรอัลลอฮ์จะยึดกลับชีวิตก็ไม่มีใครจะปฏิเสธได้
ครับ อืม
ยับยั้งไม่ได้อ่านี่นี่คือคือ
นี่คือพื้นฐาน
คือนี่พื้นฐานของทุกคนต้องคิดแบบนี้
ครับผมแต่ที่สำคัญอาจารย์ตรงนี้
อืม
อัลลอฮ์บอกว่าให้มีการเชื่อมโยง
ครับ เชื่อมโยงครับ
อันนี้สำคัญมาก
นั่น
ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาไหนประเทศไหน
ครับ ครับ
นะ เผ่าพันธุ์อะไร อัลลอฮ์บอกว่าให้มนุษย์นั้นมีความเชื่อมโยงเออเข้าใจกัน
เข้าใจกันพอเข้าใจมันก็
อยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุขอืม
อยู่ด้วยกันได้ถ้าไม่เข้าใจมันก็เกิดปัญหา
นี่แหละครับอา ครับครับ
พอไม่เข้าใจ
ครับ
คนทำแบบนี้เขาทำดีเราคิดว่าไม่ดี
เออเพราะอะไร ถูกต้องเลยครับอาจารย์ตรงนี้
เพราะเราไม่เข้าใจเขา
ครับ เออครับครับ
นะนี่คือปัญหาไม่เข้าใจ
อืมเพราะฉะนั้นการเรียนรู้กันถึงมีความสำคัญ
นะที่มาที่ เรียนเรียนรู้ต้อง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 นี้สำคัญที่สุด
อืม ครับ
เพราะนี้เราต้องพยายามสร้างความเข้าใจ
อืม
ผมอัลฮัมดุลิลละห์เป็นประธานสภาศาสนสัมพันธ์แห่งประเทศไทย
ครับฮะ ฮะ โอ้ ครับผม
มา
อัลฮัมดุลิลลาห์
สิบเอ็ดปีมาแล้ว
เหรอฮะ โอ้อัลฮัมดุลิลลาห์
นะมีห้าศาสนาอยู่กับผม
ครับผมฮะ ฮะ อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลละห์ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสเตียน
ครับ อืม คริสต์ อืม
สองนิกาย
ฮะโอ้
นะโปรเตสแตนต์กับ
ครับ ฮะ ฮะคาทอลิก
อะไรนะ คาทอลิก
เออ ฮะ
และก็มีอะไรพราหมณ์ฮินดูและก็มีซิก
ฮินดูพราหมณ์ อืม ซิกข์อืม
นะมีอยู่กับผมประชุมกัน
เออ ครับผม
นะเกือบ
อัลฮัมดุลิลลาห์
ทุกสองสามเดือนครั้งหนึ่ง
เหรอครับ เออ
ครับและก็มีการ
แลกเปลี่ยนกัน
เข้าใจกันมีปัญหาอะไรก็หารือกัน
อืม อืม
เข้าใจกัน
ครับ
นี่คือผมคิดว่าในประเทศไทยอาจจะยังยังไม่กี่องค์กรแบบนี้อาจจะของผมนี่มันชัดกว่าเพื่อน
อืม ครับ ครับ
เราได้จัดตั้งมาตั้งแต่ปีไหนแล้ว
อือฮึ
สองพันเก้า
โอ้
ตอนผมเป็นอามีรฮักครั้งครั้งแรกหรือเปล่า
นานมากแล้ว ฮะฮะ ฮะฮะฮะ
ผมเป็นอามีรฮักครั้งแรกนะ
ฮะ ฮะฮะฮะครับ ครับ ครับ
ก็นั้นตั้งแต่นั้น
อืม
นั่นตั้งสมัยท่านจุฬาสวัสดิ์
ครับผมครับครับ
อัลลอฮ์ยารฮัมอัลลอฮ์ยารฮัมนะ
ฮะฮะ อะฮะ อะฮะ
แล้วก็ได้อยู่ร่วมกัน
อืม
อยู่ในประเทศไทย
ไม่ เออ
อยู่ออกต่างประเทศรวมกันห้าหกศาสนาออกต่าง
อ๋อหมายหมายถึงในระดับนานาชาติใช่ไหมอ๋อครับผมครับ
ไปอินโด ในระดับนานาชาติ นะผมอยู่มาหลาย
อืม
อันนี้เป็นค่อนข้างจะสิ่งใหม่ในสังคม
อืม
มุสลิมในประเทศ
ครับผม
สังคมไทยของเรา
ครับผมครับครับ
นะเป็นประเทศที่ค่อนข้างเปิดโอกาสมาก
อืม
ผมบอกน้องๆลูกๆว่า
ครับ
สงวนไว้ซึ่งอิสรภาพที่มีอยู่ในการ
อืม
ปฏิบัติศาสนกิจ
อา
อย่าไปตีให้พัง อย่าไป
อืม
อย่าไปสร้างปัญหากับอิสรภาพตัวนี้
ครับถูกต้องอาจารย์พูดถูก
แม้จะเล็กใช้ให้เป็น
ใช่ครับอา
ใช้ให้เป็นใช้คุณค่ามันก็จะโตโตโตไป
นะใช้ให้เป็น ครับแต่ความเชื่อมสัมพันธ์ยังมีต่อกันได้ตลอด
จะมีต่อกันได้ตลอด
อืม
ตรงนี้ครับผมผมพยายามอัลฮัมดุลิลละห์สิบเอ็ดปีแล้วผมยังอยู่ที่นี้เป็นประธานร่วมครับท่านกับพี่น้องศาสนิกศาสนาพุทธอีกคนหนึ่งเจ้าอาวาสอยู่ประธานร่วมกับผม
ครับๆอืม ครับ ครับผม อัลฮัมดุลิลละฮ์ครับๆๆๆ ครับผมครับ อืม ดีครับอัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์บางทีก็ไปประชุมที่กรุงเทพในวัดก็อยู่อย่างนี้ผมแต่งกายแบบนี้แหละครับ
เออ เออครับครับผม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ดีใจ
ครับครับ
นะพี่น้องศาสนิกก็ดีใจอยู่กับผม
อืม ครับ
ไม่เคยมีปัญหาครับ
ครับผมครับ
มีสำนักงาน ประธานอยู่ที่มฟนปัตตานี
อืม
อยู่ที่มหาลัยฟาตานี
ครับผม
สำนักงานเลขาอยู่ที่มหิดลที่มฟนปัตตานี
อืม
อยู่ที่มหาลัยฟาตานี
ครับผม
สำนักงานเลขาอยู่ที่มหิดลสำนักงานมหาลัยมหิดล
อ๋อ ครับผมที่กรุงเทพ
อาจารย์กอทมอารยาอะไรพวกนี้
เอ่ออาอาจารย์โกธมอารยาอ๋อครับผมครับครับครับ
ครับ นี่ก็สำนักงานเลขาอยู่ที่นั้น
ครับ
นะสำนักงานประธานอยู่ที่ผมที่นี่
อืม ครับผมครับ
อัลฮัมดุลิลละห์นี่คือสิ่งที่เราเคยอยู่มาสิบเอ็ดปีแล้วครับ
เอาละครับอืม อืม ครับผมครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับที่ชมผ่านรายการนะฮะรายการเราพยายามที่จะสร้างความเข้าใจนะครับในสังคม
ครับ
พหุวัฒนธรรมเพราะการอยู่ร่วมกันนั้นคือเสน่ห์ของสังคมนั่นเองนะครับวันนี้ในช่วงของวิถีสนทนาเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านดรอิสมาอิลลุตฟีจะปกยาเป็นอย่างสูงครับสลามอะลัยกุมครับ
ขอบคุณครับ สลามอะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ละกัลฮัม
จะเห็นว่าจากการสนทนานะครับเราคงจะได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวนะครับในมิติต่างๆสิ่งเหล่านี้แหละครับท่านจะได้รับความรู้ต่างๆนั้นจากรายการวิถีธรรมวิถีไทยในช่วงสนทนาเช่นเดียวกัน นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยจากนี้ไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับเราจะมาพบกันเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐ วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ท่านอาจารย์อรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีได้เป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย พร้อมพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่และคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและพระโสพลคุณาธานเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาสร่วมกันมอบเงินให้กับพี่น้องในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ผ่านมาในจังหวัดทางภาคใต้ ซึ่งมีประธานและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี ยะลา สงขลา และนราธิวาส พร้อมอิหม่ามเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย ณ สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส การตัดสินใจในการทำเรื่องอะไรก็ตาม ในเบื้องต้นเราต้องพิจารณาก่อนว่า เรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาอิสลามหรือไม่ เมื่อไม่ผิดต่อหลักการศาสนา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเลือกทำสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอ เพราะท่านนบีไม่ต้องการให้บุคคลใดกระทำสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นภาระหนักกับเขา แต่ท่านนบีส่งเสริมอะไรที่เป็นเรื่องที่ง่ายดายและสะดวก ท่านนบีมักเลือกทำก่อนเสมอ โดยมีเงื่อนไขเดียว คือต้องไม่ผิดต่อหลักการศาสนานั่นเอง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มีสองเรื่องให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกทำ ท่านรอซูลจะเลือกทำในสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอ ตราบใดเรื่องนั้นไม่ผิดต่อหลักการศาสนา ถ้าหากว่าเรื่องใดเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นผู้ออกห่างมากกว่าผู้คนทั้งหลาย บันทึกโดยมุสลิม